ไม่อีกอะไม่อีกอะ ไม่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน full screen นะเปล่าวะ นี่ full screen อยู่ ฮัลโหล มัน full screen นะเปล่าวะ ไม่ได้เปิดแชทสดเลย ก็นานเชียว เข้าเกมอย่างนาน เอ๊ะ ให้เข้าเกมนานแปลกๆ <laughs> นานโขเลย
เข้ามาลงนานขนาดนี้เหรอ
แปลก ใช่วะเรามั่วแล้ว เฮ้ย ฟุดฟิตฟุดฟิต เข้าเกมให้ผมเถอะพี่ เอ้ย ถ้าตีมาเข้าเกมไม่ได้นี่หน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ เนี่ยเข้าโคตรนานเลยอะไรอะ What the hell? โอ้โหโคตรนานจัง นี่ไงบ่นต้องให้ได้บ่น นี่อย่าวิ่ง39เฟรมกูตั้งค่าอะไรผิดเปล่าวะ มันจะไม่ได้ผมจะตั้งค่า stream ใหม่อะนะทำไมมันนานอะผมจะไม่เล่นแล้วนะผมจะเปลี่ยนเกมเล่นแล้วนะไปเล่น Roblox กันดีกว่าคุณ เกือบ จะเปลี่ยนไปเล่น Roblox แม่งอะนะ อืม อืม เหี้ยค้างโคตรนาน เออ ค่าตีใหม่ก่อนนะ เฮ้ย เย้